3 ชุดละ
แล้วนะคะแล้วคุณพี่ผลตอบรับของคุณพี่ถือคุณพี่รู้สึกไหมว่าคุณพี่ทาน3 เดือนได้กี่เปอร์เซ็นต์คะในการรักษาของคุณพี่นะคะ
น่าจะประมาณ 80
น่าจะประมาณ 80
90% เพราะว่ามัน
90% น่ะเพราะว่ามันตอนนี้มันไม่ปวดแล้วอ่ะ
ค่ะ ไม่ปวดเลยแล้วใช่ไหมคะคุณพี่เดินไปมาสะดวกแล้วไม่มี เวลาที่กลางคืนคุณพี่นอนก็ไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ปวดแล้วครับ
ไม่ปวดแล้วครับ
ค่ะไม่ปวดแล้วเนาะค่ะก็ถือแล้วคุณพี่ว่าเม็ดฟูของเรานะคะมันเป็นยังไงมันผลตอบรับของมันดีไหมคะคุณพี่
เป็นไงนะ
เป็นไงนะ
ค่ะ
ก็กินแล้ว
ก็กินแล้ว
ดีมากอ่ะ
ดีมากอ่ะก็มัน
ก็มัน ดีรู้สึกดีขึ้นมาเยอะหายปวดหายอะไรอ่ะ
ดีรู้สึกดีขึ้นมาเยอะหายปวดหายอะไรอ่ะ
ค่ะคุณพี่ดีขึ้นมาเยอะหายปวดหายอะไรที่เมื่อก่อนคุณพี่ได้ทานยาแก้ปวดไหมตอนที่ยังไม่ได้ใช้เม็ดฟูนะคะ
ตอนที่ผมยังไม่
ตอนที่ผมยังไม่สั่งยาเม็ดฟูมากินหมอก็ให้ยาแก้ปวดคลายเส้นอะไรพวกนี้กินอ่ะ
ทานยาเม็ดฟูมากินหมอก็ให้ยาแก้ปวดคลายเส้นอะไรพวกนี้กินอ่ะ นี้ผมก็
นี้ผมก็
คิดว่าถ้าไปหาหมอ
คิดว่าถ้าไปหาหมอ
แบบนี้ก็มีแต่
แบบนี้ก็มีแต่
ยาแก้ปวดยาคลายเส้นอะไรพวกอย่างเนี้ยผมก็กลัวกลัวกินแล้ววันหลังจะไม่ค่อยดีไง
ยาแก้ปวดยาคลายเส้นอะไรผลอย่างเนี้ยผมก็กลัวกินแล้ววันหลังจะไม่ค่อยดีไง
พอดีผมมาเจอดูในเฟซมาเจอตัวนี้ผมก็
พอดีผมมาเจอดูในเฟซมาเจอตัวนี้ผมก็
ตอนแรกก็กลัวนะผม
ตอนแรก
ค่ะ
ก็กลัวว่าเป็นพวกสเตียรอยด์อะไรพวกเนี้ย
ก็กลัวนะผมก็กลัวว่าเป็นพวกสเตียรอยด์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะแล้วคุณพี่ภูมิ
ทีนี้มีลูกหมอลูกอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะผมเลยก็
ทีนี้มีลูกหมอลูกอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะผมเลยก็
เลยสั่งมากินดู
เลยสั่งมากินดู
แล้วคุณพี่ภูมิใจไหมที่
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ค่ะคุณพี่แล้วคุณพี่ภูมิใจไหมที่ได้ใช้เม็ดฟูของเรานะคะ
ภูมิใจมากครับว่ามัน
ภูมิใจมากครับว่ามันผมก็พูดความจริงอ่ะมันดี
ผมก็พูดความจริงเนี่ย มันดีมาก
ค่ะคุณพี่มันดีมากๆนะคะสำหรับเม็ดฟูของเรามันไม่มีสารเคมีไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะคุณพี่สามารถทานรักษาได้ต่อเนื่องถ้าเราไม่อยากหยุดใช้เราก็สามารถทานรักษาได้เพราะว่ามันไม่มีผลข้างเคียงต่อกับสุขภาพของเราเลยนะคะ
มาก
ครับครับ
ค่ะ แล้วคุณพี่
ครับครับ
อยากฝากคนไข้ที่เขากำลังปวดเข่าปวดข้อเข่าข้อเท้าอย่างนี้นะคะข้อเท้าข้อมือคุณพี่มีอะไรที่ฝากแนะนำเขาด้วยคะ
ก็แนะนำให้เขาถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะคือถ้าเราไป
ก็แนะนำให้เขาถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะคือถ้าเราไป
หาหมออ่ะหมอมันจะผมอาจจะให้ยาแก้ปวดอะไรพวกนี้มากิน
หาหมออ่ะหมอมันจะผมอาจจะให้ยาแก้ปวดอะไรพวกนี้มา
มัน
ค่ะ
กิน
ไม่ใช่เฉพาะทานอ่ะแต่ถ้า
มันไม่ใช่เฉพาะทาน
เอายาตัว
ค่ะคุณพี่
อ่ะแต่ถ้า
นี้มากิน
เอายาตัวนี้มากินน่าจะ
น่าจะดีนะ
ค่ะ
เห็นผลด้วยอ่ะ
ดีนะ ผมเห็นผลด้วยอ่ะ
ค่ะคุณพี่แล้วคนไข้ส่วนมากของเรานะคะบางคนไข้เขาก็คุณหมอแนะนำไปให้ไปผ่าตัดแต่เขาก็ไม่ได้ผ่าตัดเลยค่ะคุณพี่เพราะว่าเขาเอาเม็ดฟูของเราไปทานเนาะเขาทานประมาณ2-3 เดือน3-4 เดือนอย่างนี้ก็อิงตามคนไข้ของ
ครับ
ครับ
เรานะคะสุขภาพรับยาได้เร็วแล้วมันก็หายขาดจริงๆค่ะคุณพี่สรรพคุณของเม็ดฟูของเรานะ
ครับ
ครับ
คะค่ะ